มะปรางอลิสา ตอบชัดเลิก โอบ นิธิ พร้อมเคลียร์ชัดมีคนใหม่แล้วจริงหรือไม่ มีคลิป สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ที่เพจดังออกมาปล่อยข่าวมาว่า เลิกกันอีกคู่ละหรอ คู่รักเสียงดีช่วงนี้เขาไม่หวีดกันเลยเนอะทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เดากันยกใหญ่ว่าจะเป็นคู่ไหน ต่อมาชาวเน็ตขาเมาส์ขาเผือกก็ต่างออกมารวมตัวรับบทเป็นสายสืบเพียบ พร้อมใบ้อักษรย่อกันระนาว และหนึ่งในนั้นคือคู่ของมะปรางอลิสาขุนแขวง และโอบโอบนิธิวิวัฒนวราง และพอเราเข้าไปส่องในไอจีของทั้งคู่ก็เริ่มสงสัยมากขึ้น เพราะไม่ได้ลงรูปคู่กันมานานพอสมควร ต่อมาก็มีความเคลื่อนไหวต่างๆให้ชาวเน็ตได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 เพจบันเทิงอย่างใต้เตียงดาราได้ออกมาหย่อนคำใบ้เพิ่มเติม พร้อมกับตัดช้อยส์ออกให้ชาวเน็ตได้ทำการบ้านง่ายขึ้น โดยระบุว่า อย่าเพิ่งเก็บเสื่อปิดหม้อเผือก เพราะปริศนาอักษรย่อ คู่รักเสียงดีเลิกเงียบ ยังไม่เฉลยจ้า คู่เด่นคุณแกรนที่เพิ่งออกมาบอกว่าจบความสัมพันธ์นั้น ยังไม่ใช่คำตอบของคู่รักเสียงดีนะ ส่วนคู่อื่นๆก็ทยอยออกมาเคลียร์แล้ว แกงส้มดาวรักมาก ถ้ามาขอก็พร้อมแต่งมาก 9V ยังรักกันดียายไม่ต้องห่วง หนูนาจูเนียร์รักกันดีและตีกันเหมือนเดิม ส่วนคู่รักเสียงดีตอนนี้เขายังเงียบๆกันอยู่ไม่ได้ออกสื่อมาพูดอะไร อาจจะมีเห็นสตอรี่เพลงเศร้าๆผ่านตาบ้าง แต่ที่ต้องมุงต่อคือมีหม้อเผือกเปิดมาเพิ่มเติมว่า ฝ่ายหญิงมีคนใหม่แล้วเป็นนักแข่งรถคนในแวดวงรู้กันดี ตอนนี้คู่นี้เขาเลิกกันได้ 2-3 เดือนแล้ว ลองไปส่องดูซิจากลงรูปคู่ถี่ๆตอนนี้กริบ และคือคู่ที่เคยมีคนมาเดาๆกันในเม้นนี่แหละ ล่าสุดเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ทางผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการบันทึกวิดีโอรายการของไอซ์ณภัชรินทร์ปรีดากุล ทางช่อง YouTube iBank Diary ที่ EP นั้นมีแก้วจริญญา และมะปรางอลิสา เป็นแขกรับเชิญโดยมีอยู่ช่วงหนึ่งของรายการที่ถามว่า หนึ่งในนี้มีใครคนใดคนหนึ่งโสดค่ะ พร้อมกับชี้ไปที่มะปราง ด้านไอถามต่อว่าที่สรุปก็คือตอนนี้มะปรางโสดแล้ว มะปรางตอบ Yes sir ไอถาม ตอนนี้มีคนคุยไหม มะปรางตอบว่า มีคือเราก็คุยได้หมดเปิดใจ แต่ว่าก็ยังไม่มีคบกันหรือเป็นแฟนใดๆเลย ก็ให้ได้แบบศึกษาคนนิดนึง ไอถาม ต่างชาติคือไม่ใช่แล้ว พ่อเลี้ยงผอใต้คือไม่ใช่แล้ว มะปรางตอบ เอาจริงคอมเมนต์มันเยอะมาก จนแบบเราไม่ค่อยได้อ่าน แต่ก็มีคนมาบอกว่าคนเขาเดากันว่า โน้นนี่นั่นเต็มไปหมด แล้วมีเพื่อนมาถามคุยกันฝรั่งหรอ เลยบอกไปว่าไม่นะ แต่คือเราเคยลงสตอรี่ว่ามีฝรั่งคนหนึ่งที่เป็นนักแข่ง ก็จะแบบเชื่อมโยงกันไป